ย่าย่ามาแล้วจ้า
น้ำขังอยู่ในสวนยาง สวนยางพี่ชายค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านย่าย่าค่ะ ตอนนี้ฝนก็กำลังพรำๆอยู่ค่ะ อ่า นี่บ้านย่าย่านะคะ อยู่ตรงกันข้ามค่ะ อ่า ฝั่งนี้เป็นสวนยางนะคะ น้ำขังอยู่หลายวันแล้วค่ะ นะคะ ก็เดี๋ยวย่าย่าจะพาเพื่อนๆไปดู อ่า พืชผักสวนครัวกันนะคะ อ่าเนี่ยพืชผักสวนครัวก็อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าเอ่อฝนตกทุกวันอย่างนี้นะคะ จะมีอะไรเหลืออยู่บ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ชะมวง ยอดชะมวงสวยๆนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังตก ฝนตกพรำๆอยู่ค่ะ ยุงก็มีเยอะค่ะในสวนเนี่ยฝนตกนะคะ ถ้าเข้ามาเข้ามาไม่ได้ค่ะ เพราะเขาก็จะมาก่อกวนเราเนี่ยค่ะ สวยค่ะ เนี่ยเก็บไปกินได้เลยนะคะ ปลูกไว้นะคะ เนี่ย ต้นหนึ่ง ก็ถือเขาจะโตค่ะ ต้องสับ เอ่อ ตัดยอด ตัดยอดทิ้งบ่อยๆเลยค่ะ เขาก็โตเผลอแล้วเขาก็โตอีกนะคะ ถ้าโตสูงไปนี่เราเก็บยากค่ะ พริกก็มีหลงเหลืออยู่บ้างค่ะ เนี่ยบางต้นนะคะ ใบก็ จะเน่านะคะ ตอนนี้ ก็มีอยู่บ้างนะคะ ไม่เยอะ นี่ก็ต้นพริกค่ะ อยู่ใกล้กับที่เคยปลูก มะเขือเทศเก่านะคะ เออต้นมะเขือเทศก็ยังไม่ได้รื้อออกตรงนี้นะคะ เพราะว่า เขาก็ยังเป็นอยู่บ้างค่ะ ไม่เยอะแล้วนะคะ ก็ปลายมันก็ลูกปลายกิ่งปลายก้านนะคะ ส่วนต้นพริกก็ เนี่ยค่ะ ก็พอได้เก็บ อ่า พอจะใช้ในครัวเรือนได้นะคะ ดูน้ำขังนะคะ จะมีน้ำขัง อ่า ในสวนก็จะมีน้ำขังนะคะ น้ำเต็มไปหมดเลยค่ะ อ่า ต้นพริกก็ โคนก็โดนน้ำขังนานๆก็ไม่ดีนะคะ เนี่ยก็มีลูก อ่า พอให้เราได้เก็บใช้อยู่นะคะ พอมีอยู่บ้าง เนี่ยจะเป็นนะคะ จะเหี่ยว เหี่ยวคาต้นเลยค่ะ พริกหน้าฝนไม่ไม่ค่อยสวยค่ะ ตอนนี้มีชะอม ชะอมยอดไม่ค่อยงามแล้วค่ะ เพราะว่าไม่มีแดด ไม่เจอแดดมาหลายวันแล้ว ต้นกล้วยหอมนี้ยังไม่ตัดนะคะ ทุกคน อ่า นี่มีเครือใหม่แล้วค่ะ อ่า ก็มีเครือใหม่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ อ่า นี่เครือพี่กับเครือน้องค่ะ กล้วยหอมที่กอเขาก็จะขึ้นรกอย่างนี้แหละค่ะ ว่าตรงไหนที่หน่อไหนที่แน่นเกินเราก็ตัดออกนะคะ พอตัดออกหน่อกล้วยเขาจะแตกใหม่ขึ้นมานะคะ เราตัดแล้วเขาก็แตกใหม่ขึ้นมา เราก็ตัดใหม่อีกค่ะ ถ้าไม่ต้องการ จะพามาดูว่าวันก่อนที่มา ถอนหัวมันนะคะ ตอนนี้ปลูกใหม่แล้วค่ะ เนี่ยปลูกใหม่ได้ห้าวันนะคะ ปลูกลงที่บริเวณที่เดิมค่ะ ยังไม่เปลี่ยนที่นะคะ เพราะว่า หัวมันนี้นะคะ เราไว้ ไว้ ทำอาหาร ไว้ต้ม ไว้ทอด ไว้ใช้ในครัวเรือนค่ะ ก็ปลูกใหม่ก็ประมาณ สิบกอนะคะ ไม่ได้เยอะ เนี่ยค่ะ อยู่บริเวณนี้เองค่ะ สิบกอนะคะ ไม่ได้เยอะ อยู่ใกล้กันนะคะ กับต้นกล้วย ต้นกล้วยหอมนะคะ อันนี้เป็นมะเขือ ก็ยังมีดอกอยู่นะคะ ก็มีความหวังว่าเราจะได้กินกินลูกเขานะคะ ก็อายุนานเลยค่ะ เป็นต้นสูงมากนะคะ ก็ตัดแต่งกิ่งออก มะเขือกลุ่มนี้ ก็เนี่ยค่ะ ยังมีผลอยู่ นะคะ นี่ก็พอได้เก็บค่ะ นี่ยังมีอยู่ค่ะ นี่ค่ะ มีผลอยู่นะคะ ใบ เริ่ม เริ่มมีเชื้อรานะคะ ที่ใบนะคะ เริ่มมีเชื้อราแล้วค่ะ เพราะฝนตกอยู่หลายวันเลยค่ะ เนี่ยมีดอก ก็แสดงจะมีผลนะคะ จะมีผล แต่ที่ใบนะคะ ที่ใบแห้งเหี่ยวจะมีเชื้อรา นี่ค่ะ มะเขือนี้นานแล้วค่ะ เกือบปีแล้ว ชมจันทร์ค่ะ ชมจันทร์ปล่อยที่ต้นกล้วยไปค่ะ อาดอกนี้แก่นะคะ พอแก่ก็จะเป็นเมล็ดนะคะ นี่คือเมล็ด เมล็ดของชมจันทร์นะคะ ถ้าปล่อยเป็นเมล็ดแห้งเราก็เก็บไว้ทำพันธุ์ได้ค่ะ หรือเราก็ตัดเถานะคะ เถาเขาที่อ่า กำลังแก่นะคะ เขาตัดเถาเขาไปปลูกได้ อ่า เป็นไม้ ที่ปลูกง่ายค่ะ เนี่ยค่ะ เอาจิ้มน้ำพริก ดอกอ่อน แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ จิ้มน้ำพริกอร่อยค่ะ นี่ค่ะจะมีเถานะคะ เนี่ยจิ้มน้ำพริกนะคะ อันนี้เก๋พอไว้เก๋ๆนะคะ ให้เก๋เราเก็บเมล็ดข้างในเขาค่ะ ไว้เพาะพันธุ์ในคราวต่อไปค่ะ เขาเป็นพืชล้มลุกนะคะ ที่มากลางสายฝนแล้วค่ะ ฝนตกพรำๆ ฝนตกพรำๆอยู่ค่ะ เนี่ยเมล็ดเยอะเลย รอให้แดดออกก่อนค่ะ แล้วค่อยมาเก็บ อ่ามะละกอนี้ต้นเล็กค่ะ เพื่อนๆดูสิคะต้นเตี้ยค่ะ ไม่ต้องทำค่ะ เตี้ยโดยธรรมชาติค่ะ ส่วนมากในสวนนี้เราเลี้ยงตามปลูกตามธรรมชาตินะคะ อ่านี่ก็เตี้ยเองค่ะ ไม่ไม่ได้เตี้ยเพราะฝีมือเราค่ะ อ่าที่เห็นเป็นกระสอบกระสอบนั้นนะคะ คือขี้ไก่ค่ะ ขี้ไก่ก็มาวางไว้ที่โคนต้นไม้ อันนี้นะคะ วางไว้ เอ่อ โคนละหนึ่งกระสอบหนึ่งกระสอบนะคะเขาค่อยๆซึมออกมาเองค่ะ เดี๋ยวเพื่อนมาดูแล้วก็อีกต้นนี้นะคะ ต้นนี้สูงค่ะ เนี่ยเหล็กนี้ใช้สอยนะคะใช้สอยลูกมะละกอ ต้นนี้สูงค่ะ แต่เขามีลูกเยอะค่ะ ลูกเขาได้กินสุกหลายครั้งแล้วค่ะ การเราวางขี้ไก่อย่างนี้นะคะ จะทำให้ขี้ไก่เนี่ย เอ่อ ปุ๋ยขี้ไก่นี้จะไม่ออกมาเยอะนะคะ เพราะว่าค่อยละลายออกมานะคะ ค่อยๆซึมจากกระสอบออกมา และพืชก็ได้รับอยู่ตลอดอย่างสม่ำเสมอค่ะ เพื่อนๆจะเห็นต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยก็อุดมสมบูรณ์นะคะ ใบไม่ดำ ใบไม่ไหม้ค่ะ อ่า ตรงนี้ใบไม่ไหม้นะคะ ใบอุดมสมบูรณ์ค่ะ พอไปก็เป็นต้นใบมะกรูดค่ะ อ่า ใบมะกรูดก็จะมีใบอยู่ตลอดเลยค่ะทุกคน มะกรูดต้นนี้อายุหลายปีแล้วค่ะ มะกรูดนี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ แล้วก็ตัดท่อนเขานะคะ เขาสวยมากเราก็ตัดท่อนเขา อ่า ตัดท่อนแล้วเราก็จะได้มีใบมะกรูดได้ทำอาหารนะคะ นี่ฝนตกนะคะ อัญชันนะคะ อัญชันนั้นมีประโยชน์เยอะ เอาเมล็ดนะคะ จากฝักแก่ เพื่อนๆคะ ฝักแก่ตรงนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ อ่า วันนี้ตอนนี้ยังไม่มีฝักแก่นะคะ ไม่มีฝักแก่นะคะ ฝักแก่ที่เป็นสีน้ำตาล แล้วก็แกะเมล็ดข้างในนะคะ แล้วเอาไปโรย เนี่ยค่ะ พืชผักสวนครัว ในวันที่ฝนตกก็ยังมีร่องรอยอยู่นะคะ ก็มีร่องรอยอยู่บ้างค่ะ ให้เราได้ไปเก็บมาใช้สอยในครัวเรือนนะคะ ค่อยเริ่มกันใหม่ หลังจากที่ฝนแล้งไปหลายๆวันค่ะ